ครับผมก็สวัสดีทุกๆคนนะผมอยู่กับ Scooter Trick อีกแล้วนะครับผมในวันนี้ครับทุกคนผมมีท่าหนึ่งนะครับผมเราเปลี่ยนกับตอนนี้เราจะอยู่ในช่วงแบบเปลี่ยนไปเล่นกับผู้อุปกรณ์บ้างนะครับผมให้มันมีอุปกรณ์เสริมในการเล่นบ้างนะครับผมวันนี้ก็จะอยู่กับท่า bunny hop bar spin นะครับผมแต่ว่าเราจะต้องเล่นบนอุปกรณ์ หมายความว่าเราจะใช้ตัวส่งอุปกรณ์นั่นเองนะครับผมในการส่งเราขึ้นไปแล้วเราก็ค่อย bar spin นะครับผมท่านี้ถามว่าสอนทำไม มีความยากยังไง มีความยากตรงที่หนึ่งครับ ก่อนอื่นเราจะต้อง bunny hop ให้ได้ ถูกไหมเวลาเราขึ้นเนินเนี่ย แล้วเนินเนี่ยต้องใช้ความเร็วครับ ความยากจะอยู่ที่ความเร็ว เพราะว่าเนินเนี่ยสมมุติถ้า ทุกคนเนี่ยมาช้า มันจะไปชะลอบนปลายเนิน บนกำลังปลายเนิน พอปลายเนินเสร็จปุ๊บ bunny hop ไม่ได้ เพราะมันไม่มีแรงส่ง 1เราจะต้องมาเร็ว 2จังหวะในการ hop มันจะต้องตรงมาก เพราะว่ามันจะต้อง ถึงแบบถึงปลายบล็อกเฮ้ยปลายแบบปลายอุปกรณ์ปลายตัวส่งนะครับผมเส้นปลายตัวส่งปุ๊บเรากระตุกขึ้นมาแล้วบาร์เลย เวลาในความคิดเนี่ยมันจะยากกว่าบนพื้นบนพื้นเนี่ยเวลาเราจะ hop เรายังไม่ต้อง hop ก็ได้ เราตัดสินใจใหม่ก็ได้ แต่นี่ตัดสินใจใหม่ไม่ได้นะครับผมเวลาเราขึ้นไปบนเนินแล้วเนี่ยเราจะต้อง hop แล้วตบบาร์เลยนะครับผมนั่นก็คือการตัดสินใจนอกนั้นเราก็ต้องสมมติถ้าเราไม่ตบเราก็ bunny hop ปกติก็ได้ แต่หนึ่งเราต้องมาด้วยความเร็วสองเราต้องดึงจังหวะที่ดี เดี๋ยวผมไปบอกดีกว่าไปสอนทุกคนนะครับผม วิธีการดึงและ bunny hop นะครับ bunny hop bar spin ก่อนอื่นนะผมเราจะต้องฝึก bunny hop กับอุปกรณ์ให้ได้ก่อนอุปกรณ์วันนี้นะผมก็จะเป็นปูนขนาดใหญ่เหมือนกันนะผมเป็นตัวส่งขึ้นไปต้องขอขอบคุณสนามด้วยนะครับ IU Skate Park นะครับผมวันนี้ทำให้เราได้มีคลิปสอนทุกๆคนนะเพราะว่าวันนี้ก็ขออนุญาตสถานที่เขาในการจะมาถ่ายทำคลิปกันนะครับในวันนี้ ตรงนี้ครับผมก็จะเป็นตัวส่งนะครับผมตอนที่เราพุ่งขึ้นมาบนเนินแล้วเนี่ยฟืบขึ้นมาบนเนินเนี่ย จุดเนี้ยครับมันจะมีเส้นอยู่นะครับหรือที่อื่นก็อาจจะมีข้อต่ออยู่นะครับผมที่อื่นเนาะพอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องกระตุกตัวเองขึ้นมาเหมือน bunny hop อยู่กับพื้น กระตุกตัวเองขึ้นมาเสร็จแล้วผลักครับ แต่ผลักในกรณีเนี้ยเราต้องพับไม่เยอะพับขานะครับผมไม่เยอะ เพราะว่าเราจะต้องหลบบาร์นะครับผมเราจะต้องพับในระดับหนึ่งไม่ใช่พับแบบส่งอย่างนี้เลยนะครับผมพับในระดับหนึ่งเพื่อตบบาร์นะผมเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่ากับ bunny hop ก่อนแล้วกันเนาะ bunny hop ปกตินะครับผมก่อนที่จะไป bar spin ทุกคนจะเห็นนะครับผมเวลาผม bunny hop เนี่ยกับเดินเนาะผมจะดึงเข้ามาหาตัวแล้วผลักออกไปแล้วแช่ แช่คือแอร์นะครับผมในจังหวะที่แบบเราดึงเราสุดบล็อกเนี่ยเราดึงฟึบแล้วเราก็ปุ๊บแอร์ผมจะรีบผลักเลยรีบดึงเข้าแล้วผลักออกเพื่อจะให้มีระยะเวลาในการแอร์มากขึ้น พอจังหวะที่เราแอร์เนี่ยทุกคนเราผลักไปจังหวะผลักปุ๊บเราตบเลยนะครับพอจังหวะเราผลักไปปุ๊บเราตบบาร์เลยมันจะมีจังหวะทำให้เราเนี่ย มันจะมีเวลาในการทำให้เราตบบาร์เนี่ยเยอะมากๆนะเพราะเราขึ้นไปแอร์บนอากาศที่นานนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนต้องทำ bar spin กับพื้นให้ได้ก่อนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าถ้าเรามาเล่น bar spin กับตัวส่งเลยเนี่ยแรงกระแทกมันเยอะกว่าแล้วเวลาแอร์ขึ้นไปมันสูงเวลาลงสู่พื้นเนี่ยมันจะเจ็บกว่าที่เราจะฝึกกับพื้นนะครับผมฝึกกับพื้นให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยมาฝึกกับตัวส่งผู้อุปกรณ์หลักๆหลายๆนะครับผมเดี๋ยวผมไปทำให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะผมกับ bunny hop bar spin นะผมจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับท่า bunny hop bar spin กับอุปกรณ์นะครับผมท่านี้นะครับผมมันจะทำให้ทุกคนเนี่ย มันจะส่งเสริมทุกคนนะครับผมไปยังอุปกรณ์ชนิดอื่นได้ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า1เราอยู่กับเวลาได้แล้วเวลาเราแอร์ขึ้นไปเนี่ยระยะเวลา มันจะมีเยอะพอมีเยอะเนี่ยมันจะไม่เหมือนอยู่กับพื้นพออยู่กับพื้นน่ะตบ bar spin ง่ายกว่าเพราะอะไรเพราะเวลาเรา bar spin นะทุกคนปุ๊บล้อมันจะชนพื้นมันทำให้ bar spin เนี่ยหยุดแล้วทำให้เราจับทันแต่อันนี้ครับเราอยู่บนอากาศมันไม่มีอะไรควบคุมเราได้เลยนอกจากตัวเราเองนะครับผมถ้าเราหมุนเร็วไปเราจับไม่ทันก็ฟาดมือก็ล้มนะครับเราจะต้องพอดีจริงๆในการหมุน1รอบของการ bar spin นะครับผมลองไปฝึกกันได้นะครับผมท่านี้มันเป็นท่าไม่ยากนะครับผมก็จะพยายามหาท่าหลักๆหลายๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วก็ได้ลองเอาไปฝึกกันนะครับผมลองดูครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ผมพยายามมีทั้งอุปกรณ์มาเสริมพยายามเล่นท่าพื้นเรียบนะครับพื้นลาดที่ไม่มีอุปกรณ์ก็พยายามหลายๆอย่างให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมกับ Go Scooter นะครับผมนัดในกู๊ดนะครับผม dingshop นะครับผมแล้วก็ Facebook ทุกคน Scooter Stunt Thailand แล้วก็ช่อง Go Scooter ครับผมตอนนี้นะทุกคนเราใกล้จะถึง 1,000 ผู้ติดตามแล้วนะครับผม ซึ่งแน่นอนนะผมบอกเลยว่าถ้า 1,000 เมื่อไหร่นะผมจะมีของแจกแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรนะครับผมฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะทุกคนไปเรียกเพื่อนมาติดตามเพื่อจะได้ ลุ้นรางวัลกันนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ครับผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ใน Scooter Trick ในครั้งหน้า ว่าจะมีท่าอะไรมาสอนอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ